เฮ้ยคนดูผลมังกรมาใหม่แล้วนะครับคนดูเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะลองกินแล้วลองแบบใช้ skill ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับคนดูคือแปลงร่างแล้วนะครับคนดูเฮ้ยดูดิเฮ้ยอะไรนี่มังกรอะไรอ่ะเฮ้ยนี่หรอมังกรอัปเดตใหม่ครับคนดูโอ้โหเหี้ยโคตรตึงอ่ะคนดูโคตรตึงโคตรโหดเลยนะครับคนดู สวัสดีทุกคนสุขๆท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับคนดูคือแบบพี่หายไปแบบเนิ่นนานมากๆนะครับคนดูในครั้งนี้ก็คือแบบพี่มารันวงการอีกแล้วนะครับทุกคนหลังจากแบบห่างหายแบบไปแบบนานปะ น่าจะนานแหละครับคนดู <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะครับคนดู หายไปนานไม่นานไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าคนดูยังจำพี่ได้หรือเปล่านะครับคนดูขอให้คนดูจำได้เถอะ ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะขึ้น feed หรือเปล่าถ้าพี่แบบตัดลงอะไรเสร็จนะครับคนดูและในคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดู มังกร <laughs> มังกร revamp rework ใหม่นะครับคนดู เหมือนต้นคลิปเลยนะครับคนดูคือแบบเป็นยังไงครับคนดูคือแบบมันอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับคนดูคือโอ้โหคือแบบโคตรเฟี้ยวอะครับมังกรแบบมัน revamp rework มันอัปเดตใหม่แล้วนะคนดูคือ skill โคตรเวอร์วังอลังการนะครับคนดู คือไม่อยากพูดมากให้เสียเวลานะครับคนดูถ้าคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go มาครับคนดูแล้วก็จะเป็นทางด้านอันนี้เลยนะครับคนดูที่เขาได้ทำการ โพสต์ลงนะเขาเขียนว่า Dragon rework จริงปะเนี่ยโอ้เดี๋ยวขอปิดเสียงเพลงกันDragon rework แบบไหนอะว้าวแบบในคลิปเหมือนต้นคลิปเลยนะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแบบวิดีโอเต็มๆนะครับคนดูอุ้ยอันนี้ไม่ดีกว่าโอ้ยชุกชิดเค skill โคตรโหดโคตรตึงอ่ะเอาอะไรอะครับคนดู อุ้ยมันติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยกลัวแบบมันติดลิขสิทธิ์นะครับคนดู <laughs> คือลิขสิทธิ์ YouTube ก็แรงนะดูดิโอ้โหเดี๋ยวพาไปดูแบบวิดีโอชัดๆกว่านี้ดีกว่านะครับทุกคนก่อนที่จะไปดูก็จะมาดูปกก่อนนะครับคนดูอันนี้ก็จะเป็นทางด้านปกไม่รู้นะว่าปกจริงหรือปกปลอมของ map Blox Fruits นะครับคนดูหรือเขาทำขึ้นมาเองวะน่าจะไม่ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคนดูแต่อันนี้คือปกถ้าเป็นปกจริงเนี่ยก็เท่เลยนะครับคนดูเท่อีกแบบเลยนะเนี่ยอันนี้คือโลโก้แบบใหม่นะครับโลโก้แบบ Blox Fruits แบบใหม่นะครับ
2 seconds later.
มาครับคนดูแล้วก็อันนี้จะเป็นทางด้านวิดีโอแบบเต็มๆของเขาเลยนะเดี๋ยวพี่จะแปะเครดิตช่องนี้ไว้นะครับคนดูโอ้โหอันนี้คือพี่รู้จักเขาอยู่นะเคยแบบเล่น PVP อะไรด้วยกันอยู่นะครับคนดูตอนที่อยู่ในกลุ่มอะไรนะไอ อะไรนะ <laughs> ไอ Blox Fruits อะครับคนดูกลุ่ม Blox Fruits อะครับคนดูกลุ่ม Blox Fruits นั่นแหละนี่ครับก็จะเป็นด้านอันนี้หรือเปล่า skill ว้าวอันนี้ skill ไรอ่ะ skill ไรนี่ดูดิเฮ้ยคนดูอันนี้ไม่เปิดเสียงนะเพราะว่าหนึ่งเลยนะกลัวแบบติดลิขสิทธิ์นะครับเจ็ดเคดูดิเฮ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทางด้านท่าข่วนนะครับคนดู อันนี้มัน fan-made ป่ะหรือเขาทำขึ้นมาเองอ่ะเดี๋ยวดูเขาโอ้นี่โอ้คล้ายๆท่านี้เลยอันนี้ skill ที่3อ๋อว้าวอันนี้ปล่อยลูกไฟ อุ้ยแต่ก็เหมือนนะเหมือนที่ แอดมินเขาทำการ spoil มานะครับคนดูดูดิเฮ้ยเหมือนนะ <laughs> โหไม่เหมือนตรงไหนวะ <laughs> แต่ว่า อันนี้น่าจะ map เขาทำขึ้นมาเองดูนะดูดิมันไม่ smooth เลยนะครับคุณดู <laughs> ถ้าแบบเขาอัปเดตขึ้นมาจริงๆนะผมว่าน่าจะมัน smooth มันจะลงตัวกว่านี้มันน่าจะสวยกว่านี้นะอันนี้น่าจะความแบบเหมือนจริงน่าจะให้ประมาณแบบ 30% แล้วกันครับคนดูแล้วก็อันนี้ทางด้านแปลงร่างนะครับคนดู skill แปลงร่างเชดดูดิมันพญานาควะเนี่ย <laughs> คนดูพญานาควะเนี่ยโอ้โหแต่ก็เท่นะ เท่อีกแบบนะครับคนดูแต่มันโมเดลมันดินน้ำมันแข็งๆยังไงไม่รู้มันไม่ใช่พญานาคอะมันเหมือนไอ้ดราก้อนบอลเลยครับคนดูไอ้อะไรนะไอ้มังกรนะ <laughs> โคตรเหมือนเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วก็มีอะไรอีกมาอุ้ยแต่ skill ทำลายล้างคือแบบ โคตร OP อะเหลงเวอร์น่าจะแหลกเลยนะเนี่ย โอ้โหถ้ามันเป็นแบบนี้น่าจะแหลกเลยนะอันนี้ skill คำราม โอ้ skill ทำลาย โอ้โหน่าจะแหลกเลยนะเนี่ยอันนี้น่าจะแหลกนะดูทรง แล้วก็มีอะไรอีกวะเอ้ย what ฮะโอ้ อะไรอ่ะเอ้ย what อันนี้ร่างอะไรครับคนดูอันนี้น่าจะร่างอันนั้นหรือเปล่าครับคนดูเอร่างอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ร่าง full form ป่ะ <laughs> อันนี้ไคโดเวอร์ชันอะไรวะคนดู what โอ้โห my god อะไรอยู่เนี่ย โอ้โห โอ้โหอันนี้ skill น่าจะเหมือนเดิมนะใช่ปะน่าจะเหมือนเดิมนะครับคนดูแตกต่างนิดหน่อยอะ <laughs> แต่อันนี้มันเวอร์ไม่ใช่แล้วครับคนดูแต่อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ปีกเหรออ๋อ น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับหรือเปล่าอ่ะ น่าจะใช่นะครับคนดูน่าจะหมดเพียงเท่านี้นะโอ้โห สรุปมันเป็นโมเดลดินน้ำมันนะครับคนดูโอ้โหนึกว่าอัปเดตจริงๆถ้าอัปเดตจริงๆน่าจะสุดกว่านี้นะ <laughs> ถ้ามันมีอันนี้คนดูผมว่าน่าจะแบบมีแต่คนด่า map Blox Fruits นะครับคนดู <laughs> คือแบบหายแบบไปเป็นปีเลยนะครับทุกคนคือแบบอัปเดตมาแล้วแบบมันได้แบบตัวแบบนี้อะไรอะเหมือนมันกินจุเหรอ <laughs> แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทางด้านเจ้าของ map นะครับคนดูนี้น่าจะเป็นทางด้านเจ้าของ map นะสำหรับผมเคยทำคลิปของช่องคนนี้ไปแล้วนะครับคนดู เอาแล้วนะครับคนดูคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับคนดูถ้าคนดูชอบคลิปนี้คนดูอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่ๆนะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบุยบุย